สบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน จุหม่องจุบ่อน เปิดมามื้อนี้กะมีของกิน นึ่งเห็ดป้าลุง ดาดซี้นบ่ แจ่วป้าลุง กินข้าวแลงเนาะป้าลุงตอนนี้
สบายดีป้าลุง
กินข้าวนำกันป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง มากินข้าวแลงนำน้องดำป้าลุง
อาหารก็มีนึ่งเห็ดปวก
กินบ่ กินบ่ กินแล้วนี่ ขอสมมุติขอสมมุติไปเลย <coughs>
แซ่บไหมป้า
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวนึ่งเห็ดปวกพี่น้อง กับขั่วเนื้อหน่อยหนึ่ง
ขั่วได้
แซ่บๆ เด้อ จ้ำแจ่วบีขม
ๆ บีมันบ่เห็นขม
บีน้องพร <laughs> บ่ได้คั้นส้มบ่ เห็ดว่ะ
เน่านี่
เนาะ
แซ่บเลยพี่ลุง
น้องนิ่มกินข้าวก่อนบ่ล่ะ น้องอึ่งนอนหลับ กินข้าวเด้อโพด
ยังเด็ดกว่า
มา มา กินข้าวโก้
อ้าว แต่ยังไงแกงเห็ด
นึ่งเห็ด
นี่ พวกมันจ้ะ ไอ้นอกเอาหลาย
เห็นบ่ หาได้หลายๆ หนึ่งแล้วใส่ช่องฟรีซไว้แล้ว บ่ได้ซื้อเขา
แนวมันแหละ
นาง ยามดำนาเลยกิน ต้องขายเลยค่ะ
เออทั้งโคกเขาคือเอายังเอากันสนั่นอยู่
อืม
อันนี้เอาไปแต่ว่าคำเนี่ย
อืมอืมแป้งแต่พอ
มา
น้องขอเป็นเรื่องเฮ็ดเป็น
มางูงี้ลงมาหาหัว อันนี้เมื่อปลาเฮาโล
มันขอไปเงี้ยงเฮ็ดล่ะเฮ็ดออกหลาย
แล้วได้เมื่อแล้วเลาะไปพอ
เฮ็ดออกร้ายนะ
ก็พอคอม ปลาหมูเดียว
นี่แต่จะทางว่า เอาคำนี่ก็ได้แล้วมัน2-3 โล
ว่าเมื่อสร้างเอาไปขายแล้วคือว่าเต็มกระสอบบ่
ก็แม่นแต่ว่าโอ้ย เอาไปหลอกตายยังมันออกก็ได้อีกแล้ว
อืม
แล้วแหละเต็มกว่าสอบแก่ไปเนาะ
กระสอบใหญ่ไงนั่นแน่ โอ้ เขาเจ้าซื้อน้ำมายักไปขาย
บ่ เจ้านี่หมูใหญ่แต่ว่า
โอ้โตเต็
ได้หมูเดียวเหรอวะ
มกระสอบหัวอาหารหมูน่ะ โอ้
4 โล 3-4 โล
เต็มกระสอบหู3-4 โล
หมูใหญ่เติบนะ
ว่าสอบบ่ใหญ่เลย
อันนั้นแม่เขาน่าได้หมูเดียว7 โล
เต็มกระสอบมันก็มีแล้ว25หรือ30โล
เอาไป มาเอาไปพ่อแล้ว ทำถ้วยยังขยะเว้ย
ฮึ
เอาไปซ้ำนี่เก็บบ่เบิดยามาห้ามหัน
น่ะป้าแหงคักแหงพ่อหมูใหญ่จุเก็บบ่เบิด
บ่ได้ไง
บ่หายแล้วหายแวะแวะนะ
แล้วขีด ถ้าบัวใครเรื่องไปเอาน้ำล้าง
ไปหาหลังมันมืดบ่เห็นหู
น้อง
ออกหกแล้ว
น้องอึ่งก็พอไปพอบ่เห็นเฮ็ดพอดอกเขาว่ะ
ย่านยุ่งครบน้องอื่นกับปานนี้
ให้ไปเก็บเอาหมองเก็บนะค่ะบ่เห็นพอดอกว่ะ
มันอยู่หกเลย
ถ้าบัวก็ เรื่องไปน้ำล้างได้
มองลุงก็ไปเบิ่งกันเนาะไอ้เนาะบ่ทันได้มีดินเนาะบ่ทันได้แตกสิว่าสิจักแนวเอาเนาะน้อยก็น้อยเถอะ
เนี่ย
ย่านย่านงูใหญ่กับปานนี้แท้นะ
โอ้ยถ้าเขาก็คืออันนี้ได้เฮาพ่อแล้วเฮาบ่กล้าลงไปได้ดอนนั่นน่ะเขาพูดว่านะ
แล้วนั่นงูใหญ่นี่นะ
แล้ว
เขาเห็นเรื่อย
อืมเฮาก็เอ๊ะ
ใหญ่เลยลุงเฮาก็เห็นไหม
อืม เหมือนละดำไปขึ้นอยู่ อุ้ย
ดอนจิกนะ
เจ้าคุกกี้อยู่ไส
จิกใหญ่หน้าโพง ลูกเห็นอยู่ไสนี่
ก็ ส่งหน้าลุงบุ๋มเนาะ
นี่
อืม มอง เป็นช่องคล้องหลายๆเนาะ ความทาง
แม่ตะมาเฮ็ดให้อัน งูเห่ามันตั้งเพียงแอวนี่
ยังเนาะ ยังเนาะลุงเนาะก็ ทับคือว่าได้ทำ
บ่แม่นงูเห่า
หมูสิง
นะหางหน้าน่ะยังอันนั้นเลิกเนาะ
งูเห่าบักพริกพอเอาไปเก็บอันน่ะ
มันสูงโดน
ไปเก็บอันน่ะก็อีพอไปเก็บ ตัวยานาง
มันไหลมันอยู่
มันตั้งเพียงแอวนี่
งูเห่างูเห่าบักพริกตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ตอนกันก็นั่งเก็บอยู่ข้างนอก
นิ่ม
แล้ว
ไอ้
ก็
มาเล่นนี่ครับเอาไปเล่นพวก
นิ่มใครแล้วถูกไปเฮานะแม่เจ้าว่างผู้เดียวเฮ้ย
เล่นนอก
ตอนดังอ่ะ
มันดังมันดังถอยลง
งู
เจ้าได้ว่างผู้เดียว
อยู่มันจะอยากโดดใส่แล้วงู
ถอยลงนิ่ม ถอย
ภาพบ่
ถอนถอน
กลับหมูผ้าก็
อย่าไปย่างนะ
ไป สร้างว่าให้ขึ้นไปสู่
สิไปเยี่ยมนะ
ลองขึ้นไปเบิ่งว่า
ขอจะไปกับไผ
คันมันขึ้นมาพ่อไอ้ยอดชวนยอดไปวะไปเบิ่งเทิง
แล้วก็บอกว่า
หึ
ไปก็บ่มุม
บอกว่าน้อง
ครับไงวะ
ไปหาลองดู เนาะ เออ
แซ่บไหมปะลุง
ว่าซั่นแหละหมู่ขี่จังสิหาคอนนี่บ่ ฮะ ว่าจากไปอยู่ซั่นแล้วนี่นะ ใช้เขาเจ้าไปก็คือว่าได้หลายแท้
บ่เห็นหู หาก็เห็นอยู่บ่เห็นหาคืนสิเห็นอยู่คนบ่เห็นหู มันว่ามันไผมันตอบเฮ็ด
แต่ว่า
อันอยู่อันก็ไปบ้านอัน พอถอดตาอันคือจะเสือไปเก็บน่ะ
ไอ้ติ่ง ไอ้ติ่งไปเก็บก็ตัวนี้
หอมเยี่ยมลุงหอมทุเรียน
เรื่อง
แต่นะ
ยังเหอะอยู่ลุง ทุเรียน
เฮ้ยแม่โก้มากินทุเรียน น่ะ
หอยเฮาสิบ่เบื่อบ่
เคยกินอยู่บ่
เคยกินได้นี่
เบื่อ
โอ้ย
เอ๊ะ
ร้านซื้อมา มากกว่าเมือง
ซื้อมาจากไหนมึง เรียกโลก
เข้าไป
ตามไป
คือกินนะนี่
โอ้กิโลแพงบ่จักไว้กินทุเรียนบ่ได้
อืม
โลมสูง
เราก็ไปกิน
เคยกิน
เคยกินจะถือ
เอาแพ้แพ้ มันออกกินนะนี่นะลูกเนาะ
บัดกินไปทำไมฮะ
บ่เคยกินแต่เฮาเลย
มีวิตามิน
บัดกินผักหวานนะบัดเนี่ย กินกันกับขนมทุเรียนนี่แหละ
เออ หากินเพิ่นจะกินอันนั้นเนาะ
แล้วก็เจ้ามักนะฮะพวกเขา
แต่แม่น
กาไปเสร็จ เอาไอ้ก็
ทุเรียนเนาะ
ยอดไปอยู่นี่
ไปอยู่
มันมักทอปลาหมึกแห้งดอกย่างกิน
ไปแล้วครับบอกไป
ทุเรียนหมอนทองเอาไว้เสร็จ
ไปสั่งไป นอน
เฮาก็สิไปโก้เอ้ย มาเฮ็ดกลางคืน
นิ่ม
โอ้ยยอดพาไปเอามาคืน
นิ่ม ไปหา
อยู่ไสก็เขาไปมันได้อยู่ไสก็ไปโหลด
ก็กินสองคนบาง
พ่อ
ยัง
ทั้งกินทั้งเหี่ยวออก
ฮะ ปลาลุงคลิปนี้เขาก็สิได้ลาเนาะ
ไปละเบิดละ เบิดแบตละ
นี่ปลากระโตนแบบบ่กินข้าวน้องนิ่มเจ็บแขวปลาลุง
น่ะ สบายดี
คลิปหน้าพบกันใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอไปรับชมช่องดำนาจุปลุง
พากินพาไปยังเฮ็ดเย็น
ขอบคุณลุงหนาไปแล้วสบายดีพาไปยังเฮ็ดปลาลุง
หาอมดานี่
ป้า ป้าน้องน้ำน้องยิ้ม